กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนไปฟัง comment ของสาวเขมรและก็สาวอาเซียนเนาะทุกคนหลังมีรายการของฝรั่งเนาะทุกคน ที่เพิ่นได้นำเอาอาหารของเขมรไปออกรายการทีวีเนาะทุกคน แต่ดันอาหารพัดหน้าตาเหมือนอาหารไทยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปฟังเบิ่ง comment ของเขมรแล้วก็ comment ของสาวอาเซียนนำกันเลยเนาะทุกคน ว่าเพิ่นจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังนำกันเลยเนาะ
เมื่อเร็วๆนี้มันมีการจัดรายการของทางฝรั่งเขานะครับ ก็คือประมาณว่าเอาอาหารของชาวกัมพูชาเนี่ยไปโชว์นะ มันก็จะมีหลากหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีชาวกัมพูชาที่เดินทางเข้าไปร่วมรายการประมาณสัก สี่ถึงห้า คน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำอาหารเก่งในแต่ละด้าน ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายการที่มันเกี่ยวกับอาหารคล้ายๆกับรายการอย่างพวกครัวคุณต๋อยอะไรประมาณนี้ แต่ประเด็นก็คือระหว่างที่มีการนำเสนออาหารของประเทศกัมพูชาของคนกัมพูชาที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ มันดันมีพิธีกร ผู้ชายเนี่ยดันไปทักว่า เฮ้ อาหารของพวกคุณเนี่ยทำไมมันถึงได้มีลักษณะเหมือนกับอาหารของคนไทยเลย ซึ่งพอพิธีกรท่านนี้พูดไปแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ผู้ชายที่เป็นคนนำเสนออาหารของกัมพูชาเนี่ยถึงกับหน้าเจือนเลยนะ แล้วเขาก็ตั้งสติแล้วก็นำเสนอต่อประมาณว่า อ๋อ สิ่งที่เห็นก็คืออาหารที่คนนิยมกินกันที่กรุงพนมเปญอะไรประมาณนี้ ก็พยายามที่จะเลี่ยงเรื่องว่าอาหารหลายๆอย่างมันคล้ายกับอาหารของคนไทยนะครับ แต่ประเด็นก็คือในคลิปนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในโลกโซเชียล แล้วก็มีฝรั่งฝรั่งเนี่ยเข้ามาแห่ comment ต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ รวมถึงชาวอาเซียนหรือแม้กระทั่งชาวกัมพูชา ก็ได้มีการเข้ามา comment ต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งถ้าหากเรามาสังเกตกันแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วเนี่ยก็จะทราบได้ว่าในช่วงหลังๆนี้ มันมีประเด็นการเคลมอาหารเกิดขึ้นแล้วนะครับ บ้างก็ว่าอาหารโน่นนี่นั่นเนี่ยมาจากประเทศกัมพูชา ซึ่งล่าสุดที่กำลังเป็นที่ถูกถกเถียงกันอยู่ก็คือเรื่องของขนมครกนั่นเองนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ทางสื่อต่างชาติก็ได้ยกขนมครกเนี่ยให้เป็นอาหารที่อร่อยอันดับสี่ของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งในสายตาของชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะบอกขนมครกเป็นแพนเค้กนะครับ ซึ่งชาวเขมรก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าอ้าวเฮ้ย ในประเทศกัมพูชาก็มีขนมครกนะ แต่ทำไมมีแค่ขนมครกของประเทศไทยที่ติดอันดับอร่อยที่สุดของโลกซะอย่างนั้น แล้วขนมครกของกัมพูชาเนี่ยไม่มีใครสนใจบ้างเลยเหรออะไรประมาณนี้ เพียงแต่ประเด็นนี้ในคลิปนี้นะก็จะไม่พูดถึงกันละกันนะครับ ทีนี้เราวนกลับเข้ามาที่ comment ต์ของชาวต่างชาติกันหน่อยดีกว่า เกี่ยวกับที่มีพิธีกรที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาไปทักว่าอาหารที่เอามาโชว์ในรายการนี้เนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับอาหารไทย ประเด็นนี้เนี่ยชาวต่างชาติเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปฟัง comment ต์เต็มๆกันได้เลย comment ต์แรกก็บอกว่าฉันเข้าใจมาตลอดว่าอาหารกัมพูชาจะเหมือนกับอาหารฝรั่งเศส เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าอาหารกัมพูชาเหมือนกับอาหารไทย เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ซึ่งมันก็มีคนต่างชาติเข้ามาตอบ
หน้าตามันอาจจะคล้ายคือกันอยู่เนาะทุกคนแต่ว่า
comment ต์ตะกี้ด้วยนะครับ ก็บอกว่าโอ้ คุณอย่าเอาอาหารฝรั่งเศส
รสชาติมันคือสิบ่แซ่บเท่าอาหารไทยดอกเนาะ
ไปเปรียบเทียบกับอาหารกัมพูชาสิ comment ต์ต่อมาเขาก็บอกว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เข้าใจว่าอาหารฝรั่งเศสมีอิทธิพลกับคนกัมพูชา แต่ในตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามันดูคล้ายคลึงกับอาหารไทยซะอย่างนั้น แล้วก็มีคนฝรั่งเศสเข้ามา comment ต์ตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าในตอนนี้อาหารฝรั่งเศสไปไกลมากๆแล้ว เป็นการยากที่ชาวกัมพูชาจะลอกเลียนแบบดังนั้น พวกเขาจึงเอาแค่บางส่วนและมารวมกับวัฒนธรรมอื่นๆของเพื่อนบ้านของพวกเขา comment ต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วอาหารกัมพูชาที่เป็นต้นตำรับอย่างแท้จริงล่ะ ผมอยากจะทราบว่าในตอนนี้เราสามารถที่จะเห็นอาหารที่เป็นถิ่นฐานรากกำเนิดของพวกเขาได้ที่ไหน ทำไมตอนนี้ผมถึงไม่รู้จักอาหารที่เป็นต้นตำรับของทางกัมพูชาเลย comment ต์ต่อมาเขาบอกว่า ขนมปังบาเก็ตเนื้อย่างบวกกับผักดองนี่คืออาหารที่เป็นแหล่งกำเนิดของพวกคุณ ทำไมพวกคุณถึงไม่เอาอาหารพวกนี้มาแสดง พวกคุณไม่รู้ถึงคุณค่าของตัวเองหรือไง มันเป็นอะไรที่น่าอับอาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมอาหารที่เห็นมันถึงได้เหมือนกับอาหารไทยซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า โอ้ มีคนทักว่าเหมือนอาหารไทย นี่มันน่าแหกกลางรายการเลยนะนั่น คอมเมนต์ต่อมามาจากชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่าฉันชอบอาหารเขมร เป็นอาหารที่คนรักสุขภาพมักจะเลือกกิน ส่วนอาหารไทยนั้นเน้นไปทางหวาน ซึ่งมันก็มีคนมาตอบด้วยนะครับกับคอมเมนต์ตะกี้นะเขาบอกว่าอาหารไทยเนี่ยสามารถปรับแล้วก็แต่งได้ตามใจชอบ คุณสามารถบอกพวกเขาได้ว่าคุณไม่อยากจะกินหวานคุณก็ลดน้ำตาลลง มันก็แค่นั้นอาหารไทยไม่ได้หวานไปซะทุกอย่างนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบนโต๊ะอาหารที่รายการนี้เอามาโชว์ที่เห็นมันมีแต่อาหารไทยแท้ๆเลยนะนั่น นี่มันคือรายการตลกชัดๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการเอาอาหารไทยไปดัดแปลงและเอามาออกในรายการนั้นมันเป็นอะไรที่น่าขำ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมอยากจะขำสังเกตดูมีส้มตำอยู่ในรายการด้วย อย่าบอกนะว่านั่นคืออาหารกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหนึ่งในจุดขายของอาหารไทยก็คือ มีหลายรสชาติมากในจานเดียว นั่นรวมถึงความหวานซึ่งก็ไม่แปลก ความจริงก็คือคนไทยชอบกินน้ำตาล โดยเฉพาะคนไทยภาคกลาง แม่ค้าจำนวนมากเพิ่มน้ำตาลในจานอาหารเพื่อที่จะทำให้อาหารมีรสชาติอร่อย คอมเมนต์ต่อมาก็ของคนกัมพูชานะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงที่อาหารไทยเน้นหวาน ซึ่งเป็นอะไรที่สุขภาพแย่มากๆ ไม่เหมือนอาหารกัมพูชา ที่รสชาติจะไม่ออกไปทางหวานเหมาะมากๆกับผู้ที่รักสุขภาพ ซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบกับคอมเมนต์ตะกี้นะครับก็บอกว่าคุณเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าอาหารไทยเนี่ยนะหวาน คุณหมายถึงขนมไทยหรือเปล่า คนต่อมาเขาก็เข้ามาบอกว่าที่คุณชอบอาหารกัมพูชาเพราะคุณเป็นกัมพูชาอยู่แล้วหรือเปล่า คุณจะไม่ชอบอาหารไทยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนที่ผมอยู่ประเทศไทยผมต้องพยายามเรียนรู้และเข้าใจวิธีการสั่งอาหารของคนไทย เราสามารถสั่งได้ตามความชอบของเรา อาหารไทยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสไตล์ที่คุณต้องการ เพราะมีคนไทยจำนวนมากที่ก็ไม่ชอบหวานเช่นเดียวกัน และนักปรุงอาหารชาวไทยก็พร้อมที่จะทำอาหารตามที่คุณต้องการ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมไม่เข้าใจที่ชาวกัมพูชาคนนั้นบอกว่าอาหารไทยหวาน มันก็ไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้นนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าว้าวอาหารไทยมีอิทธิพลมากขนาดพิธีกรที่เป็นฝรั่ง ยังจำได้ comment ต์ต่อมาเขาบอกว่าใช่เพราะอาหารไทยเป็นอาหารที่มีชื่อเสียง คอมเมนต์ต่อมานี้มาจากคนไต้หวันนะครับเขาบอกว่าฉันเนี่ยอาศัยอยู่ในไต้หวัน อยากจะบอกว่าที่นี่มีอาหารไทยที่มีชื่อเสียงมากๆ และอาหารไทยก็อร่อยมากๆด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหน้าแหกกลางรายการแหกแบบเป็นเสียงๆซะด้วยสิ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอาหารที่เห็นบนโต๊ะมี สองถึงสาม จานที่ดูเหมือนจะมีชื่อว่าผัดไทย
อืม
ซึ่งเป็นอาหารไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก
หน้าตาคล้ายผัดไทยเนาะทุกคนเนาะเห็นจานหนึ่งขึ้นมาเนาะ
และอาหารบางอย่างก็มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าผมจำไม่ผิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องหน้าตาอาหารรสชาติ
เขาเจ้าน่าจะเอาไปก๊อปปี้เนาะหน้าตาอาหารแต่ว่ารสชาติน่าจะบ่แซ่บเท่าของไทยเนาะทุกคน
เอาแค่การตกแต่งจานเราก็ดูรู้ว่าเป็นอาหารที่มาจากประเทศไทย อาหารไทยนี่มันทรงพลังจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแขกรับเชิญที่เป็นผู้ชายถึงกับหน้าเหวอเลยนะครับ ทันทีที่ถูกทักว่าอาหารมันเหมือนกับอาหารไทยมากๆเลย พวกเขาคงลืมคิดไปว่าชาวอเมริกันชอบกินอาหารไทยและรับประทานอาหารไทยค่อนข้างบ่อย จนจำชื่อได้หมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายิ่งมีการทำแบบนี้ยิ่งจะทำให้ความสับสนเกิดขึ้นในหมู่ชาวกัมพูชาด้วยกันเอง ที่ในหลังจากนี้อาจจะไม่รู้ว่าในความเป็นจริงแล้วอาหารที่แท้จริงของพวกเขามีความเป็นมาและวัฒนธรรมเป็นแบบไหน อ่าหลักๆก็คอมเมนต์กันไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ และประชาชนชาวไทยทุกๆคนล่ะที่ฟังคลิปนี้จบมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่มีฝรั่งเนี่ยดันไปทักกลางรายการเลยนะครับว่าอาหารที่ชาวกัมพูชาท่านนี้เอามาโชว์เนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับอาหารไทยเลยนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์กันแบบสุภาพชนหน่อยก็แล้วกันนะ ส่วนสำหรับความคิดเห็นของน้าเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเท่าที่ดูจากหน้าตาอาหารเนี่ยมันก็คล้ายของคนไทยมากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ารสชาติเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะ ถ้าใครที่เคยเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาและเคยไปกินอาหารกัมพูชาเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยละกันว่าอาหารที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยมันอร่อยเหมือนที่บ้านเราหรือเปล่า
โอเคเนาะทุกคนคลิปก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะจะเป็นอ่าคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและก็ชาวเขมรเนาะทุกคนที่เพิ่นได้เข้ามาคอมเมนต์หลังจากที่อ่าเพจอาเซียนสกายไลน์เพิ่นได้เอาวิดีโอของอ่ารายการฝรั่งเนาะที่เพิ่นเอาอาหารของอ่ากัมพูชาไปออกทีวีเนาะทุกคนแต่ว่าหน้าหน้าตาของอาหารมันพัดคืออาหารของประเทศไทยเนาะทุกคน มันก็กลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่ในโลกโซเชียลเลยเนาะทุกคนตอนนี้เนาะสำหรับผู้ใดที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะทุกคนเนาะโอเค ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนโอเคคลิปนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบายขอบใจ